สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลกครับ วันนี้นะครับมาในชุด ประมาณ ปั่นจักรยานนะครับ ช่วงนี้ก็ออกกำลังกายนะ ตอนนี้เรามาอยู่ในที่สวนสุขภาพนะครับ มุกดาหารนะ ไม่คิดเลยว่า จะมีบรรยากาศแบบโอ้ดีมากเลยทุกท่านนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ บรรยากาศแบบดีเลย นานนะครับ นานแสนนานแล้วไม่ได้มานะครับ แต่ก่อนก็มาเดิน แค่มาเดินนะครับ แต่นี่ปั่นจักรยานมานี่ รู้สึกได้เลยว่าถึงบรรยากาศที่มัน โอ้ยไม่น่าเชื่อว่าในจังหวัด ใหญ่ๆนะครับ จะมีสวนสุขภาพแบบ ร่มรื่นขนาดนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ มีนี่ครับ มีบ่อน้ำมีสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ นี่ นะครับ ในช่วงนี้ก็มีการ เลือกตั้งนะ เปลี่ยนผู้บริหารเทศบาลใหม่ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นที่ออกกำลังกายของคนในจังหวัดเนาะ มันเป็นภูมิทัศน์ที่ดีมากเลย น่าจะมีการรณรงค์อะไรสักอย่างนะครับ เพราะว่าดูแล้วนี่ คนมาใช้บริการก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะ ดูแล้วมีปะปายครับ มี ตอนนี้ประมาณ 7 นาฬิกาก็มีอยู่ประมาณ 10 คนนะครับ อยู่บนเวทีก็มีการเต้นแอโรบิกอยู่ด้านนู้นนะครับ ประมาณ 3-4 คนนะครับนุ่น ได้ยินเสียงเพลงอยู่ไกลๆนะครับ ผมว่าถ้าทำดีๆนี่ โอ้ยนะครับ ดีมากเลยนะครับนี่ ถ้ามันจะเปรียบเทียบก็เท่าถ้าอยู่กรุงเทพก็ประมาณสวนลุมนะ สวนลุมสวนจตุจักรนะ ที่ มีสระน้ำมีปลา มีต้นไม้ มี สถานที่ออกกำลังกายนะครับ เครื่องออกกำลังกายเต็มเลยนะครับ ทุกท่าน ลองไปดูกันนะครับ วันนี้จะมาคุยแบบ เกี่ยวกับสบายๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ หลังจากที่มีแต่คลิปข่าวอย่างเดียวเลยนะวันนี้ก็จะมา รายงานเกี่ยวกับ ความเป็นอยู่ความเจริญรุ่งเรืองของจังหวัดนะครับ วันนี้ก็จะไม่เกี่ยวกับพี่น้องชาวลาวไม่น่าจะมีเกี่ยวอยู่ท้ายคลิปหน่อยนึงนะครับ ก็จะมีเสียงเพลงนะครับนุ่นคงไปไกลไปใกล้ไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นต้น เขาเรียกว่าต้น ช้างน้าว อันนี้ก็จะเป็นดอกเหลืองๆในหน้าเทศกาลเขาเรียกว่าตรุษจีนเนาะก็จะมี มีดอกเขาออกมานะใบมันก็เหมือนผักติ้วแหละคล้ายๆผักติ้วนะครับ ออกดอกสีเหลืองหมากสีแดงแต่ออกดอกสีเหลืองนะสวยมากเลย คนไทยเชื้อสายเวียดนามหรือคนจีนเขาก็จะนิยมนะครับเอามาปลูกนะครับมาประดับในช่วง เทศกาลตรุษจีนเชื่อว่าเป็นต้นไม้มงคลนะครับก็มีเยอะแยะมากมายครับต้นไม้ครับร่มรื่นมากเลยโอ้ นะแบบนี้สบายปอดเลยนะครับ วันนี้มีโอกาส ได้มา หลังจากที่โอ้โหเป็น10 ปีแล้วทุกท่านนะครับ คืออยาก แนะนำนิดนึงก็คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นสถานที่กว้างนะครับกี่ไร่ผมว่าน่าจะประมาณ คิดว่าน่าจะ บริเวณนี้น่าจะได้10 ไร่อยู่นะครับบริเวณ10 ไร่อยู่ในใจกลางเมืองอยู่ติดเทศบาลเมืองอยู่ติดกับศาลากลางนะครับแต่ผู้คน มาใช้บริการนี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ตอนนี้ประมาณ 7 นาฬิกานะครับแต่ว่า มันเป็นเงียบๆแล้วมันเป็นวันอาทิตย์ด้วยเนาะวันหยุดนะครับ อาจจะเป็นวันหยุดพักผ่อนเขาก็ได้นะ แต่อยากให้แนะนำนิดนึงอันนี้ก็โรงแรมครับโรงแรมพลอยนี่ครับโรงแรมใหญ่ครับ5 ดาว ตรงนี้นะครับมันน่าจะมีกิจกรรมอะไรสักอย่างตรงน้ำนี่ นะครับ ตรงน้ำนี่เรา เอามาปลามาปล่อยเพิ่มดีไหมหรือว่าจัดการน้ำให้มันเอาน้ำมันขึ้นมาอีกได้ไหมไม่ปล่อยให้มันเขาเรียกว่าน้ำมันหายไปนะครึ่งบ่อเลยนะครับก็ฝากผู้บริหารที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับทราบว่า ผู้บริหารผู้มาใหม่นี่ก็นี่ครับเลือกเข้ามาแล้วนะครับ เลือกเป็น ทั้งทีมเป็นผู้บริหารหน้าใหม่หมดเลย ดังนั้นแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะ มีกิจกรรมอะไรดีๆเพื่อพัฒนาจังหวัดของเราให้เจริญนะครับ ให้เป็นที่ ใช้ประโยชน์ใช้สอยของพี่น้องนะครับ ของ จังหวัดมุกดาหารโดยเฉพาะในเขตเมืองมุกดาหารนะครับ นี่มันก็จะมีป้ายนะครับนี่โครงการสร้าง โครงการก่อสร้างนะครับ เทศบาลเมืองนะครับเกี่ยวกับอะไรเนาะนี่ เกี่ยวกับ ประเภทสิ่งก่อสร้างราวกันตก สวนสุขภาพโอ้ก็น่าจะเป็นเหล็กพวกนี้เนาะนะครับ อันนี้ก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขานะครับเป็นงบประมาณของราชการนะครับ มาดูตรงนี้ครับก็มีที่ออกกำลังกาย เยอะเลยครับทุกท่านนะโอ้ผมเสียดายจังเลยนี่ไม่มีใครมาเลย นะ นี่ครับอันนี้ก็ไม่รู้ต้นอะไรครับมีแต่ต้นนะครับแต่ไม่มีใบมีนิดเดียวนะครับมีนิดเดียวไม่รู้อะไรนะครับนิดเดียวเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็น อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นการออกกำลังกายแบบไหนมันจะเป็น น่าจะเป็นดัมเบลหรือเปล่า นี่ใช้ไม่เป็นนะครับ มีดัมเบลหรือเปล่าครับนี่ ตัวนั้นก็เป็นอะไรนะคล้ายๆหมุนอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่เคยใช้ครับ ถ้าเราออกกำลังกายถ้าเราไม่รู้นะครับว่าตัวไหนใช้ยังไงเนี่ยมันก็จะทำให้ กล้ามเนื้อนี่ครับฉีกเนาะเหมือนเมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาสไปคุยกับเพื่อน นะเป็นนักวิ่งนะวัยเดียวกันครับ59 ปี นะก็วิ่งทุกทริปทุกรายการแต่ เมื่อวันก่อนนี่ไปฝืนวิ่งนะครับ ฝืนวิ่งแรงเกินไปนะครับ เรียกว่าขึ้นเนินครับวิ่งดันแรงเกินไปเลยทำให้ เข่านะครับเข่าหลุดเลยนะครับอันนี้ก็ เกิดการเจ็บปวดได้เลยครับ ก็โอเคไม่ในช่วงท้ายคลิปนะที่ผมบอกว่าผมจะคุยกับ FC นิดนึงเรื่อง เกี่ยวกับ พี่น้องทางสปป.ลาวก็แนะนำเลยนะพี่น้องสปป.ลาวถ้า ได้มาพักผ่อนได้มาเที่ยวมุกดาหารหรือว่ามาทำธุระ ก็แนะนำเลยนะครับนี่สวนสุขภาพนะของเทศบาลเมืองมุกดาหารอยู่ตรงข้ามกับ เขาเรียกว่าสนามกีฬากลางนะอยู่หลังโรงแรมพลอยอยู่ เยื้องกับโรงแรมแกนโรงแรมขนาดใหญ่นะครับ ก็มาใช้บริการได้ครับมีห้องน้ำห้องท่ามีเครื่องออกกำลังกายแล้วก็ มาปูเสื่อนั่งโอ้โหนั่งกินข้าวน่าจะดี <laughs> ทุกท่านนะ ก็โอเคในช่วงท้ายคลิปตามที่ผมบอกไว้เนาะก็คือ มันมีประเด็นอยู่นิดนึงก็คือว่าเรื่องรถนะครับเรื่องรถเมื่อคืนที่ผมเข้าไปดูแล้วในคลิปนะของ ช่องทาง เขาได้ทำ อยู่น่าจะอยู่ในประเทศไทยแต่ว่าเป็นพี่น้องชาวลาวที่มีช่องนะครับ มีช่องยูนี่แหละเยอะแยะนะครับหลายท่านที่ทำช่องอยู่เมื่อคืนเพิ่นก็คุยกันเรื่องรถนะครับเรื่องรถที่คนประเทศลาวใช้และ คนไทยใช้ก็เอามาเป็นข้อเปรียบเทียบว่ารถลาวนี่เป็นรถ ซื้อเงินสดนะครับ ส่วนคนไทยเป็นซื้อเงินผ่อน ก็มีข้อเปรียบเทียบกันนะครับก็เลยว่า มันเป็นความแตกต่างนะครับเป็น ความแตกต่างเป็นเกี่ยวกับการระบบ รายได้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างของประเทศนะมันไม่เหมือนกันเนาะนะครับดังนั้นมันจะมาเปรียบเทียบกันมันก็ คงยากหน่อยนะครับ ประเทศไทยใช้แต่รถ เขาเรียกว่ารถเก่าๆคนว่านะรถเก่ารถมี ประมาณว่ารถ แต่รถใหม่ก็เป็นรถที่มี ค่างวด <laughs> อันนี้มันก็แตกต่างกันอยู่ครับ ส่วนของ พี่น้องทาง ประเทศลาวมันก็ใช้รถหรูนะดังเป็นข่าวนั่นแหละพวก รถราคาหลักล้านนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นคนที่มีฐานะนะครับถ้ามีรถใช้นะครับแต่ส่วนมากเขาจะซื้อรถเงินสด ส่วนคนไทยก็ซื้อรถกระบะรถเก๋งเป็นรถเงินผ่อนอันนี้มันมีข้อเปรียบเทียบ อันนี้ก็เลยก็ไม่ว่ากันนะครับมันแล้วแต่นะครับ ความ ศักยภาพของแต่ละท่านที่มีเงินมีทองสามารถซื้อรถได้ รถที่ข้ามมาจากประเทศลาวนะส่วนมากก็จะเป็นรถ หรู ทะเบียนสวยๆนะครับ ราคาแพงแต่ว่าทางประเทศลาวเพิ่นภาษีการนำเข้าเพิ่นไม่แพงไงครับนะ แต่ประเทศไทยนี่ ภาษีการนำเข้านี่แพง ถ้าเป็นรถนำเข้านะครับรถนำเข้าบางรุ่นนะครับบางรุ่น ภาษี 300% เลยนะครับมันก็แตกต่างกันนะเหมือนดังข่าวนะที่ว่ามีรถยี่ห้อหนึ่งที่ไปซ่อมที่อู่ที่ชลบุรีนะครับ ก็บอกว่า รถราคาเป็นไม่รู้กี่ล้านเวลา เป็นอะไรมาเนี่ยมันซ่อมเนี่ยมันต้องสั่งอะไรจาก ประเทศนอกเท่านั้นเผื่อมันจะข้ามเรือข้ามเครื่องบินมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เนาะอันนี้ก็เป็นข่าวแจ้งมาเพื่อทราบส่วนรถที่คนไทยใช้ ส่วนมากจะเป็นรถเงินผ่อน <laughs> รถเก่าเก่าเลยนะครับ ส่วนมากถ้าเป็นรถเก่าเขาก็ไม่อยากซื้อรถใหม่หรอกทุกท่านซื้อรถใหม่มันก็เป็นหนี้เป็นสินใช่ไหมครับส่วนประเทศลาวเพิ่นมีเงินเพิ่นก็สามารถซื้อเงินสด แล้วก็นโยบายของเขาน่าจะไม่มีการผ่อน นะหรือมีผ่อนผมก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยครับ มัน เขาเรียกว่าการหาเงินการ เขาเรียกว่า เกี่ยวกับทรัพยากรทาง วัตถุดิบในการนำมาแปลเป็นเงินของทางประเทศไทยมันก็ไม่ค่อยมีแล้วส่วนทางประเทศลาวเพิ่นก็ยังเหลือนะครับ เหลือ อะไรมั่งครับเหมืองทองเนาะมีเหมืองทองมี ต้นไม้มีอะไรทรัพย์ในดินสินในน้ำเยอะยังเยอะอยู่แต่คนไม่มีก็ไม่มีจริงๆนะครับเห็นบอกว่าการที่ ชาวบ้านหรือว่าคนในประเทศลาวคนหนึ่งคนหนึ่งน่ะอยู่ใน ตาม หมู่บ้านหรือว่าอะไร ถ้ามีรถกระบะนะครับก็ถือว่าคนนั้นถือว่าเป็นเศรษฐีแล้วเพราะว่า รถกระบะคันหนึ่งก็หลักล้านนะครับเนาะหลักล้านเลย ก็ต้องเป็นรถนำเข้าทั้งหมดเลยไม่แน่ใจว่าประเทศลาว เป็นประเทศที่ผลิตรถยนต์ได้หรือยัง ทราบว่าเมื่อก่อนนี่มียี่ห้อหนึ่งที่เพิ่นมาตั้งฐานการผลิต แต่นี้ก็เลิกลากันไปแล้วมั้งนะครับ ก็โอเคครับ นะครับ <laughs> ก็ว่าไปครับ กับภาวะเศรษฐกิจของแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน ความรายได้ของประเทศไม่เหมือนกันนะครับ มาเปรียบเทียบกันมันก็คงไม่ได้นะครับ ส่วนเราก็มีรถเก่า มีรถเก่า รถราคาไม่แพง เราก็ใช้ไปก่อนทุกท่านนะ ใช้ไปก่อน ถ้าว่ามันไม่เดือดร้อนนะครับ ก็ซื้อรถใหม่ แต่ถ้าเราไปซื้อรถใหม่แล้วมันเดือดร้อน เราก็ไม่ต้องซื้อ เราก็ใช้รถเก่าไป ส่วนหาแต่ค่าน้ำมันนะครับ ส่วนรายได้ที่มาเราก็เก็บอย่างเดียว เราไม่ต้องผ่อนนะครับ สิ้นเดือนมาเราไม่ต้อง โอ้โห ปวดหัวเลย ต้องเสียค่าผ่อนรถนะครับ ถ้าผ่อนไม่ตรงตามกำหนดก็มีค่าปงค่าปรับอีกนะครับ ดังนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ใครที่มีรถเก่า แต่มันอยู่ในสภาพดีก็ใช้ไปเหอะครับเนาะ นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ